ดอกซ่อนกลิ่นถึงแม้เจ้าจะสวยสักเพียงใดเจ้าก็เป็นเพียงดอกไม้ต้องห้างสำหรับบางคนอยู่ดีความดีที่พ่อหุ่มทำจะนำพาให้ไปพบผู้หญิงที่เป็นเนื้อคู่ไม่อาจจะลงเอยกันคือคู่หายนะแกคิดจะแย่งคุณหลวงไปจากฉัน ฉันบอกให้ลินทำไมถึงได้ลุกขึ้นมาตบตีเหมือนได้ขารอย่างนี้คุณี่ปกป้องมือฉันปกป้องทุกคนในบ้านของฉันคนเราจะยิ่งใหญ่ได้ก็ต้องสร้างบารมีก็ต้องมีบริวารที่มากพอถึงกับต้องเหยียบย่ำจิตใจของคนในครอบครัวคุณพ่อไม่ได้คิดถึงใจของคุณแม่คุณน้าลำเจี๊ยกเลยถ้าฉันไม่ขายแกให้คุณหลวงขายแกให้คนอื่นอยู่ด<อ>ีฉันก็พร้อม ว่าจะดูแลปกป้องเธอเธอก็จะกลายมาเป็นคุณดอกแก้วแห่งบ้านเมพรพัลอย่างเต็มภาคภูมิคุณดอกแก้วก็มีศักดิ์เป็นแม่เลี้ยงของพี่เป็นเมียน้อยของคุณพ่อพี่เทพสารพีรักพี่เทพนะคะจำไว้เลยนะ อย่ามายุ่งกับลูกชายของฉันที่จะหวานทั้งพ่อทั้งลูกเลยใช่ไหมอย่าสเออมายุ่งกับพี่เทของฉันอีก